สวัสดีครับ ผมเล็กพันทัศน์ ป.รุ่งเรืองออโต้ พบกันอีกเช่นเคย กับ ป.รุ่งเรืองออโต้ส่งรถทั่วประเทศ เราจะนำ อีซูซุปี สองพันห้า ไปส่งให้คุณลูกค้าที่จังหวัดระยองอำเภอเมืองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการซื้อรถเราโปรดติดต่อเราได้ที่ช่องทาง YouTube หรือ พี อาร์ อาร์ ออโต้ ดอท คอม โปรดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับตอนนี้ใกล้จะถึงระยองแล้วครับ ลงมอเตอร์เวย์มาเข้าระยองแต่รถติด
สวัสดีครับ เราได้เดินทางมาถึงนะครับระยองเพื่อส่งมอบรถนะครับแก่ลูกค้าเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่า
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้ผมมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เป็นเวลาประมาณตอนนี้ใกล้บ่ายโมงแล้วฮะใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบสามชั่วโมง ตอนนี้มาถึงบ้านคุณลูกค้าปรมัตถ์แล้วครับ
ครับ
อันนี้เลยจะสัมภาษณ์พี่ปรมัตถ์หน่อยว่าพี่ปรมัตถ์ดูรถคันนี้จากไหนครับ
จากเอ่อเพจ ป.รุ่งเรืองครับผม
อ๋อ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
อ่า ก็สนใจแล้วก็พอดีทางน้องที่เขาเป็นเป็นคนดูแลก็น้องแท็บเขาก็ให้คำแนะนำดีครับ
เซลล์ อ่าพี่ไม่เคยเห็นรถเลยใช่ไหมครับ เห็นแต่รูปภาพแล้วก็
ใช่ครับเห็นแต่รูปอย่างเดียว
แล้วก็ทำน้องเขารีวิวให้
ใช่ครับ
แล้วก็น้องเขาบริการดีไหมครับ
ดีครับดีดี
ส่งอะไรให้ข้อมูลแล้วพี่ก็เลยโอนจองไป
ใช่ ใช่ครับ
โอเคโอนจองเสร็จแล้วก็เรียกไฟแนนซ์ของธนาคารเกียรตินาคินมาจัดที่บ้านลูกค้า
ใช่ ใช่ครับ
ธนาคารจัดเกียรตินาคินจัดที่บ้านลูกค้า บริการเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับดีดี
บริการดีทุกอย่างนะครับแล้วก็รถ
ใช่ครับ ก็คือตอนเนี้ยมาเห็นที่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 บ้านเลยไม่ได้ไม่ได้ดูตัวตัวจริงเลย
ไม่เคย ไม่เคยเห็นตัว
อ่าไม่
ใช่
จริงเลยคือมาเจอกันจริงๆแล้วรถสภาพเป็นไงครับ
เคยเห็นตัวจริง เออ
ใช้ได้เลยครับ
โอเค
ตามตามรีวิวตามที่เรามาไม่มีส่วนไม่มีอะไร
ทุกอย่างใหม่หมด ใช่
อยากได้อะไรเราให้หมดใช่ไหมครับอยากเลขทะเบียนนี้ก็ได้
ใช่ใช่
นะครับ
อ่า
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เลยว่าฝากพี่ปรมะและชาวจังหวัดระยองแนะนำลูกค้าไปที่ร้านผมนะครับ
นั่นแหละ
ป.รุ่งเรืองออโต้ดูในช่องทาง
ได้ครับ
YouTube ได้
โอเค
พี อาร์ อาร์ ออโต้ ดอท คอม
ครับผมครับ
นะฮะ ฝากพี่ปรมะและชาวระยองนะครับอุดหนุนหน่อยครับ
ได้ครับ
ขอมอบเจลแอลกอฮอล์ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณมาก